ขอเรียนเชิญร่วมบุญสร้างองค์พระประธาน หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ พระพุทธสิริสัตราช และหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อเทสรังสี จำนวนสามองค์ เพื่อนำไปประดิษฐานในสองวัดใหญ่ได้แก่ หนึ่ง วัดป่าเทศรังสีบ้านหินตั้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี จำนวนสององค์ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้ว สูง สาม เมตร และหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อเทสรังสี ขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดแปด เมตร สูง สี่ เมตร สอง วัดป่าอรัญญวิเวกธรรม อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี จำนวนหนึ่งองค์ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้ว สูง สาม เมตร ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีพิธีการบวงสรวงสามพิธีใหญ่ สุมหุ่น สุมไฟ หล่อหลอมทอง สามองค์ ณ วัดอุดมสิทธิกุล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ประธานในพิธีพระอาจารย์อุทัยชานุตตโม ขณะนี้มีทองเหลืองที่มีผู้ทำบุญบริจาคมาร่วมสร้างพระประธานอยู่ หนึ่งพัน กิโลกรัม ในการนี้วัดป่าห้วยลาดจึงได้ดำเนินการก่อสร้าง หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์องค์จำลองขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว สำหรับผู้ที่ร่วมบุญ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปจะได้รับหนึ่งองค์ ปัจจัยสมทบทุนสร้างองค์พระประธาน ท่านสามารถร่วมบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชีวัดป่าห้วยลาด เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า การเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งที่เราจะได้สร้างพระพุทธรูปพระปฏิมากรที่หล่อสำริดเป็นเนื้อเดียว เป็นพระประธานประจำศาลา เป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนานั้น เป็นของหาได้ยาก